วันนี้พิเศษมากๆนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะพาพี่ชูชูไปหาน้องมีญ่านั่นเอง เร็ว พี่โล หนูออกกำลังกายมาเพื่อสิ่งนี้ค่ะพี่
โอ้โห
คุณเชื่อไหมสักใบในนั้นฉันก็อาจจะไม่ได้
<laughs> อ่า เย้
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับนาอีกแล้วนะคะ วันนี้พิเศษมากๆนะคะ เพราะว่าวันนี้ตรงกับวันตรุษจีนตุ้งแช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  วันนี้ตรงกับวันตรุษจีนนะคะ แต่วันนี้เป็นปีแรกที่เราจะต้อง เสียเงินชูโร่เสียใจเพราะมันมีต้องเสียเงินเสียเงินให้คนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเองมันเป็นเรื่องใหญ่ใช่ไหม
ใครจะมาเอาเงินของโลไปครับ
ต้องแจกให้มีก้าและมีญ่าไง
น้องมีก้าน้องมีญ่าเหรอครับ
ใช่
แล้วของโลล่ะครับ
แต่จูชูไม่ได้เพราะว่าจูชูใช้เงินไม่เป็น
ก็โลอยากได้อ่ะ
เอาแล้วจูชูจะใช้เงินไปทำอะไรล่ะ
นั่นนะสิ
ใช่ไม่ต้องได้แล้วซองแดงอ่ะ
ก็โลอยากได้เหมือนน้องมีก้าน้องมีญ่า
เอานะเดี๋ยวให้ขนมดีไหม
เอาครับ
โอเคโอเคปีนี้เป็นปีแรกนะคะที่จะให้อั่งเปาเด็กๆ เวลามันก็ผ่านไปเร็วเหมือนกันนะ แป๊บๆเนี่ยจากเป็นคนที่รับซองตอนนี้ต้องเป็นคนที่แบบเสียซองแล้วเหรอ แต่วันนี้นะคะพิเศษมากๆ เพราะว่าเราได้รับซองมาจาก Gucci นั่นเอง ขอบคุณทีม Gucci Thailand มากๆเลยนะคะ เรามา unpack กันดีกว่าว่าเราได้อะไรมาตื่นเต้นมากเลย เดี๋ยวเรามา unpack กันดีกว่า ตึ้ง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 นี่อันนี้ก็คือคอลเลกชันล่าสุด Doraemon X Gucci นั่นเองนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตราซองแดงนะคะมากๆเลย เราก็มีซองแล้ว สิ่งเดียวที่ไม่มีใครเอ่ย ฮัลโหลราศีราศีวันนี้เราจะกินข้าวที่บ้านใช่ไหม
กินข้างนอกก็ได้หรือกินที่บ้านก็ได้ได้ทั้งคู่เลย
ถ้างั้นกินที่บ้านเถอะเพราะอยากเอาชูๆไปด้วย
จะเอาอิชูโร่มาเหรอ
อย่าใช้คำว่าอีกับเขาไม่เรียกคุณก็ไม่มีคำนำหน้าเลย อย่าใช้อีกับน้อง น้องเสียใจ
แล้วก็เอามาก่อนแล้วถ้าจะไปไหนอ่ะก็เลือกที่ที่ชูโร่ไปได้ก็ได้
โอเคโอเค
ง่ายๆโอเคบาย
very cute ถามเท่านี้แหละ เจอกันนี่อยู่บ้านเราใช่ไหม
บาย อยู่บ้านอยู่บ้าน
โอเค เจอกัน เมื่อกี้ถึงไหนแล้ว อ๋อใช่ เรามีซองแล้วนะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปนั้นก็คือปวดจิตปวดใจเหมือนกันก็คือ เราจะต้องใส่เงินเข้าไปในซอง ไม่เป็นไรหรอก ช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีอะเนาะ แต่ว่าเพื่อหลานๆเราก็ทำได้หมดเราเล่นนะคะ ไป เดี๋ยวเราไปดู reaction ของหลานๆกันอ้อที่สำคัญจะพาพี่ชูชูไปหาน้องมีญ่านั่นเอง เพราะว่าพี่ชูชูเป็นขวัญใจของน้องมีญ่าแล้วก็พาไปหาพี่สมคิดรู้ว่าจะมีปัญหาไหม
ปัญหาอะไรเหรอครับ
กับหางอะชูจูว่าจะมีปัญหาไหมกับหางตัวเองอะ ปวดหัว เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าสองจิ๋วจะเป็นยังไงไปละเจอกัน วายนางกำลังเล่นบอลน่ะ โอ้โห คุณยาย โอ้โห โอ้โห แล้วนักกีฬา น่ารักมากไปพี่ไอเราไปหาเขากันเถอะ จูโร่ จะเอาหน้าเข้าไป หาชูโร่เลย
ไหนคะไหนชูโร่อยู่ไหนคะไม่
บอกแล้ว
นี่ นี่
Friend
เอาชูโร่
ถ่ายหมาวุ่นวายแล้ว เจอหลานกับหมารวมกันแล้ว เอาล่ะ เดี๋ยวขอไปเล่นกับหลานก่อนนะคะ แล้วเราค่อยให้ซองหลานกัน ก่อนนะ เฮ้ย ดูนะ มาเขาจะต้องมองหาด้วยสิ
โอ้โหไหวเหรอ
หนูออกกำลังกายมาเพื่อสิ่งนี้ค่ะ
โอ้โห
ชูโร่ happy มาก ๆ เลยนะ
ใช่แล้วครับ
เดี๋ยวไปเจอพี่สมคิดเนี่ยจะสบายแบบนี้ไหมเนี่ย ตามติดชีวิตน้องเมียกันนะคะ เอ้ย เอ้ย ชูโร่อยู่นู้นลูก ได้เหรอ จุ๊บแก้มจุ๊บแก้ม เมียอุ้มอุ้มน้องไหมเมียเอามือมา เอามือมา โอ้โห
โอ้
ฮัลโหล โอ้โห สองล้อด้วย โอ้โห มียา มีก้าจะโชว์อะไรไหนโชว์สิลูก โอ้โห โอ้โห คนนี้ก็ไม่แพ้กันนะ โอ้ยอย่าชนกันนะ อย่าชนกันนะลูก เก่งมาก สุดยอดเลย เอาอีกสักรอบลูก โอ้โห โอ้โห ไอ้โห ยกขาเด้อ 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 สุดยอด สมคิดไหนดูหน่อย ดูชุดหน่อย โอ้ยจะปะโจ สมคิด นี่ชูโร่ ชูโร่นี่สมคิด พี่โล พี่โลไม่ต้องเข้าไปบ้านเขา สมคิดอย่าแกล้งน้องนะ ทุกคนใจเย็นๆ โล่หนีเข้าบ้านแล้ว เมียคะ หาไม่เจอ หาไม่เจอ น้องไม่อยู่ข้างในลูก น้องออกมาแล้ว น้องอยู่นี่
ตรงนี้ก่อนดีกว่า โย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 
เมียเบาๆ นาสิเธอช่วยดูลูกเธอด้วย โลกเกือบฉี่แตกแล้วเมื่อกี้ เพราะว่าไม่ใช่สมคิดนะ เพราะว่ามินเนี่ยนสองคนนี้
มีย่าค่ะเราต้องใจเย็นๆกับชูโร่นะคะ เพราะชูโร่เขาเป็น baby นะ
ใช่ การเจอกันครั้งนี้ สมคิดน่ารักมาก แต่มียานั้นตื่นเต้นมาก โอ้โห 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 ความวุ่นวายนี้ชูชูไหวไหม
ไหวก็ได้ครับ
ยายจะ skip ลูกไม่ได้
หมดเวลาแม่ให้อั่งเปาลูกแล้วตอนนี้ลูกต้องให้อั่งเปาแม่
มันมีวันหมดอายุด้วยเหรอ นี่นี่นี่
เดี๋ยวดูก่อนว่า
นี่
แบงค์มันติดหรือเปล่า
นี่คุณเชื่อไหมสักใบในนั้นฉันก็อาจจะไม่ได้
อันนี้คือของหลานนะไม่ใช่ของ
นี่คือของ
อันนี้ของ
ลูก
หลาน
หลานเอาเร็วลูกรับอั่งเปา
มีย่าขา
นี่นะ
นี่
รีบไหว้เลย รีบ
เอาไปให้ใครหยิบมาเอาไปให้ใคร
ไฮโล โล
นี่เนี่ย
เขาเป็น best friend กัน
แกแย่งไปหมดแย่งไปหมดทุกอย่างแกจะไม่ได้อะไรจากฉันหรอกแกอย่าหวังนะว่า
อ้าวคนนั้นก็ไม่ยอม
แกจะได้สมบัติจากตระกูลของเราไป น้ำอร่อย
คุณยายให้ คุณยายให้อะไรมีก้าครับ
ทำไงก่อนคะต้องทำไงก่อนขอบคุณค่ะ
อ่า
ขอให้มีก้าแข็งแรงนะลูกนะสุขภาพดี ไม่มัน เก่งเย้
เย่
โอเคสองคนเสร็จแล้วมารับจากหน้าโต๊ะ
อุ้ยนาน่ามีให้ด้วย แทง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  นาน่ามี หมดแล้ว
ขอบคุณค่ะ
อ้าวแลกกันเหรอ
ขอบคุณนาน่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โหน้ำตาจะไหล
อันนี้ไปทำอะไรคะเอาไป อ๋อ
อันนี้เพื่อการกีฬา
อันนี้เพื่อ
รู้ ใช่
เออ
เมียอันนี้ของมีญ่าค่ะมีญ่ามาเอาก่อน
นาน่าก่อนขอบคุณนาน่าแล้วก็หยิบมาเลยค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากนะลูกที่รัก โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณทุกคนมากนะคะเพราะว่าหนึ่งแบตโทรศัพท์จะหมด2ชูโร่นั้นใกล้ตายแล้วจะโดนทับแล้ว
เดี๋ยวมามีเก็บให้
เดี๋ยวขอตัวไปดูน้องก่อนนะคะสำหรับวันนี้หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ค่ะเมียบอกทุกคนสิว่าอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด
กด Subscribe ให้นาน่า ด้วยนะคะ เย่ก่อน